พาไปดูเรื่องราวของหนุ่มวัย 19 ปีรายหนึ่งครับคุณผู้ชม
16 ค่ะ
16 ปีคุณแม่เห็นอาการลูกชายดูแปลกๆนะแล้วพอสืบไปสืบมาลูกชายเนี่ยไปดูดวงกับหมอดูรายหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความรักแต่สุดท้ายลูกชายถูกอนาจารแล้วก็หลอกเอาเงินไปเกือบจะ
ค่ะ อา
500,000 เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะผู้เสียหายก็เล่าบอกว่ามีเพื่อนแนะนำให้รู้จักหมอดูซึ่งเป็นสาวประเภท
เออ
2 รายหนึ่ง
ซึ่งเขาอยู่แถวแถวพระรามที่2นะคะตอนนั้นน้องเขาเครียดเรื่องความรักไปดูดวงนะตอนแรกเสียเงินไป
ครับ
5,000 บาทเพื่อเปิดรับพ่อปู่แล้วก็สร้างพระตอนนั้นเนี่ยน้องอายุ 16 ปีคนนี้เขาบอกว่าหมอดูคนนี้เขาแม่นก็เลยเชื่อใจจากนั้นก็เริ่มทำพิธีรับองค์เทพที่ร้านข้างทางริมถนนพระรามที่2จากนั้นเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นคุณผู้ชมมีการนัดด้วยนะให้ไปทำพิธีที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแล้วน้องเขาก็ถูกกระทำอนาจารค่ะเขาให้แก้ผ้าแล้วก็นำแผ่นทองมาแปะตามร่างกายเพื่อเสริมของแต่ทำไปแล้วปรากฏว่าเอ้าไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยนอกจากนี้หมอดูคนนี้ยังเคยสั่งให้ทำหุ่นเพื่อแก้ดวงด้วยให้เขียนชื่อนามสกุลพ่อกับแม่ใส่ลงไปจากนั้นให้นำไปใส่ในโลงศพแล้วก็เผาแล้วก็ยังมีช่วงหนึ่งที่พาไปที่ตำหนักปู่เพื่อที่จะสักยันน้ำมันกลางหลังโดยที่ไม่ให้บอกพ่อกับแม่ด้วยนะซึ่งน้องเองก็บอกว่าวนเวียนทำพิธีแบบเดิมๆอยู่3
ครับ อืม โอ้โห ครับ
ปีเลยนะ ไม่รู้ว่าถูกครอบงำยังไงจนกระทั่งทำไปแล้วบอกว่าอยากจะเสริมแบบเสริมดวงใช่ไหม
ครับ
อยากให้คนรักคนหลงแต่สุดท้ายโดนแฟนบอกเลิกก็เลยรู้เลยว่าอ้าวไม่แม่นละแบบนี้ถูกหลอกแน่ๆรวมแล้ว3
อืม
ปีที่ทำลงไปเนี่ยสูญเงินไปกว่า 500,000 บาทเลยค่ะ
ครับ
เรื่องความรักเหมือนเดิม มีเข้ามาก็ เขาก็มาชี้ทางผิดๆให้ผม เมินผู้หญิงบ้างให้ผมแบบ บอกเลิกผู้หญิง แถมซ้ำก็มาทำให้ผมมีปัญหาในด้านความรักหนักกว่าเดิมอีกเขาให้ผมทำของส่งไปให้เขา จนแฟนคนล่าสุดเนี้ยเขาเอะใจคิดว่าผมทำของใส่เขาอะไรอย่างนี้ทำให้ความสัมพันธ์ผม มันพังฮะ
ที่สุดแล้วแม่ก็พาไปร้องทนายรณรงค์ประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนยุติธรรมในสังคมครับขอให้ช่วยแล้วก็บอกว่าเพิ่งมารู้เรื่องลูกของลูกชายที่ถูกหมอดูหลอกนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยลูกมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปซึมเศร้าเก็บตัวอยู่ในห้องไม่กินข้าวร้องไห้เวลากลางคืนลงสตอรี่เป็นกองยาแล้วก็เจ็บใจที่ถูกหมอดูเนี่ยใช้ความกลัวความเชื่อมาหลอกลูกจนลูกหลงผิดแล้วก็ไปทำตามครับ
ค่ะ
หมอดูคนนี้ เขาฟังดูเหมือนจะจริงใจหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องเขาก็อาจจะแบบ ให้ความไว้ใจด้วยแล้วก็หมอดูคนนี้ก็ใช้ความกลัวความไว้ใจ ของน้อง เพื่อที่จะมาบงการชีวิตน้องทั้งหมดระยะเวลา3 ปีนี้เลยอะค่ะด้วยการที่ว่าบูชาของทำพิธีต่างๆด้วยการที่ต้องแลกเสียกับเงินมาตลอดเพื่อเป็นผลประโยชน์ของตัวเองอะค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับทนายรณรงค์ก็จะลงพื้นที่ไปดูเคสหมอดูตรงนี้ตรงย่านพระราม2ซึ่งบอกว่าอย่ารับดูดวงแถวแถวตลาดนัดแห่งหนึ่งใกล้กับห้างสรรพสินค้าครับแล้วก็เตรียมที่จะพาไปแจ้งความด้วยเอาผิดฐานข้อหาฉ้อโกงแล้วก็พรากผู้เยาว์รวมถึงทำอนาจารเด็กนะอายุเพียงแค่16 ปีเอง
ค่ะยังไม่ถึง 18 ปีนะคะยังเป็นเยาวชนอยู่คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าหลายคนมีคำถามว่าโอ้คือน้องอายุ
ครับ
16 คือถูกหลอกนะ
ครับ
แล้วก็สูญเงินไปตั้ง 500,000 กว่าบาทคุณผู้ชมคะที่ไปกันที่ลพบุรีกันหน่อยเคสนี้อยู่ที่ท่าวุ้งค่ะเป็นสาวพิการอายุ 24 ปีค่ะถูกคุณลุงข้างบ้านกระทำชำเราเรื่องนี้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีแล้วก็คุณกันจอมพลังก็ไปตรวจสอบค่ะโดยลุงข้างบ้านเนี่ยเป็นคนที่น่าไว้ใจคือผู้เสียหายเรียกเลยนะเรียกแทนว่าพ่อด้วยซ้ำไปแต่กลับมากระทำชำเราโดยอ้างกับปู่แล้วก็ย่าของสาวพิการคนนี้ว่าจะพาไปดูทีวีที่บ้านแล้วก็จะพาไปกินข้าวด้วย
ครับ
นักสังคมสงเคราะห์พูดคุยแล้วก็รับหญิงสาวคนนี้ไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีแล้วนะคะแล้วก็จะมีการส่งเธอเข้าสถานสงเคราะห์คนพิการต่อไปนอกจากนี้พม.ของจังหวัดลพบุรีก็จะมีการประสานติดตามความคืบหน้าคดีอย่างต่อเนื่องกับทางสภ.ท่าวุ้งนะคะเพราะว่าพอแจ้งความไปแล้วก็ต้องดูว่าเอ๊ะคดีมันคืบหน้าไปถึงไหนลุงคนนี้ยังอยู่หรือเปล่าหากมีการแจ้งความแล้วก็ต้องเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีด้วย
ครับ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานเรื่องของการกระทำชำเราอะค่ะ
ครับสังคมสมัยนี้อยู่ยากจริงๆนะเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ